คือวันเนี่ยมาคือเราคุยกันตลอดตั้งแต่อยู่ม.4 ตั้งแต่ผมอยู่ม.4 เลยนะก็คุยกันเรื่อยๆจนถึงผมเรียนจบก็รู้จักกันประมาณนึงทีเนี้ยผมกลับมาบ้าน รถเมล์ก็โทรมา พี่วันว่างไหมเราก็บอกว่าก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ทำไมเหรอหนูเหงาอ่ะพี่วัน เหงาแล้วทำไมอ่ะเออทำไมเหงาแล้วไหมไปกินนมปั่นกันไหมเออเราก็แบบนานๆทีเจอน้องเจอเพื่อนเจออะไรเงี้ยเออไป เออ กลับกี่โมงไม่น่าเกิน3 ทุ่มหรอกพี่ประมาณ3 ทุ่มเนี่ยไปกินแป๊บเดียวเพราะว่าตอนนั้นโทรมาประมาณช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง ผมก็บอกว่าเออโอเคเดี๋ยวไปกินนมปั่นด้วยกันเพราะว่านมปั่นอ่ะคือผมจากบ้านผมอ่ะ ไปตัวเมืองอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ15 นาทีถ้าขับรถใหญ่มานะทีเนี้ยก็ตกลงกันแล้วว่าจะไปกินนมปั่นนะครับ ก็ตกลงกันเสร็จสับเรียบร้อยเอ้ยไปกินนมปั่นนะเออทีเนี้ยช่วงขามาอ่ะด้วยความที่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ด้วยความที่ถนนบ้านผมมันจะเป็นอินแบบนี้ เพื่อนๆจำนะนี่คือถนนบ้านผมจะไม่มีแสงเลยอันเนี้ย ในรูปเนี้ยมันมีแสงไฟ อันเนี้ยในรูปเนี้ยมันมีแสงไฟเลยเพื่อนๆแต่ถนนบ้านผมหนึ่ง ไม่มีแสงไฟเลยครับมีข้างๆมีแต่ป่าจะเป็นป่าหมดเลยข้างๆจะเป็นป่าแล้วจะไม่มีบ้านคนมันจะมีทางเข้าอยู่2ทาง1ทางที่มาจากตัวบ้านหมู่บ้านเอง2ทางถนนใหญ่ทางถนนใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีไฟเลยครับ มันจะไม่มีไฟมันจะมีแต่ป่าแล้วจะเป็นป่ามืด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 เลยแล้วจะไม่มีแสงไฟไม่มีบ้าน คือแบบถ้าแบบใครที่แบบรถพังตอนนั้นคือมึงซวยอ่ะเออ ผมก็บอกว่าเออเนี่ยมาเลยผมก็ส่ง location คือเราลืมคิดไงว่า location อ่ะมันไปจับทางไหนเราก็ไม่ได้คิดเราก็นึกว่ามันจับทางหน้าหมู่บ้านเพราะว่าทางหน้าหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีไฟแล้วมันจะไม่ได้น่ากลัวมาก ทีเนี้ยน้องอ่ะ ก็มาทางถนนใหญ่ซึ่งทางถนนใหญ่อ่ะ มันไม่มีไฟแล้วมันมืดมากนางก็โทรคอมาพี่วัน อ่ะเดี๋ยวสีหน้าช็อกหน่อยอ่ะ สีหน้าช็อกอ่ะแล้วคุณรถเมย์โทรมาบอกว่าพี่วัน อยู่ตรงไหนอ่ะมันมืดหมดเลยพี่ คือบ้านพี่ตรงไหนก็เลยบอกว่าเออคุณเมย์ขับมาเรื่อยๆคือเราก็ชิวๆไงเออเราก็นึกว่ามาทางหน้าหมู่บ้านไงเราก็เฉยๆนะ พี่วันมันมืดมากเลยพี่มีแต่ป่าเลยเนี่ยพี่ทางมืดแล้วมันเป็นทางมันเป็นหลุมไงเพื่อนๆทางมันไม่ได้เป็นถนนลาดยางนะทางมันเป็นหลุมอ่ะมันเป็นดินอ่ะเพื่อนๆเข้าใจ feel ป่ะคือฝนตกมาแล้วแบบทางมันจะเป็นหลุมหลุมลึกๆอย่างเงี้ยเออแล้วรถคือแบบขับเร็วไม่ได้ถ้าขับเร็วนี่มึงซวยเออแล้วทีเนี้ยพอขับมาถึงจุดหนึ่งปั๊บแล้วโมเมบอกว่าอันนี้น้องผมชื่อว่าโมเมเนาะ หนูไม่มาแล้วพี่หนูจะกลับบ้าน <laughs> หนูจะกลับตอนนี้ได้เลยไหมเออวันก็บอกว่าเออเนี่ยเห็นแสงไฟเนี่ยคือผมเห็นแสงไฟรถแล้วอยู่ไกลมาก ผมก็บอกเอ้ยแสงอยู่เห็นแสงไฟแล้วเนี่ยขับมาเลยตรงมาเรื่อยๆพี่หนูกลัว <laughs> หนูจะกลับบ้านแล้วพี่ ก็บอกเออตรงมาก่อนตรงมาเรื่อยๆปึ๊บมาจอดรับผมที่หน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยปึ๊บ แล้วน้องสั่นอะอาการแม่งเหมือนผีเข้าแบบสั่นแบบ คือแบบเหงื่อแตกอ่ะแอร์เปิดเย็นมากนะแต่เหงื่อแตกนางก็บอกว่าโหพี่บ้านพี่แม่งโคตรน่ากลัวก็บอกว่าอย่ามาไม่เชื่อนางก็บอกว่าโอ้แม่งไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนี้ก็พากัน ก็แล้วทีนี้ก็ชวนกันคุยทีนี้นางก็บอกว่า พี่รู้ไหมตอนที่หนูมาเนี่ยหนึ่งเลยหนูคิดว่า หนูเนี่ย จะโดนอะไรหรือเปล่ากลัวผีก็กลัวกลัวโจรก็กลัว นี่คือเวลาทุ่มหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่คือเวลา timing ทุ่มหนึ่งนะครับอันนี้คือเกริ่นก่อนเลยนะครับนี่คือทุ่มหนึ่ง แค่ทุ่มหนึ่งนะครับเน้นทุ่มหนึ่งบ้านผมเป็นแบบนี้ ทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับผมแล้วทีเนี้ย ก็ มารับเสร็จก็คุยกันเสร็จเรียบร้อยทีเนี้ยมันจะมีอีกทางหนึ่งที่มันเป็นทางหน้าหมู่บ้าน ผมก็บอกว่าเนี่ยไปทางหน้าหมู่บ้านก็ขับไปทางหน้าหมู่บ้านโหพี่ทางหน้าหมู่บ้านก็โอเคนะจริงๆก็ยังดีพี่มันเป็นถนนลาดยางไง แล้วก็ไปก็ไปกินด้วยกัน ก็ไปตอนแรกจะไปกินนมปั่นต้องบอกก่อนว่าตอนแรกจะไปกินนมปั่นแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่เมย์เขาเป็นสายดื่ม เมย์ผมจะน้องเมย์เนี่ยน้องเมย์เป็นสายแบบดื่มหน่อยดื่มเก่งเลยแหละ แล้วนางก็บอกว่าหนูมีร้านแนะนำพี่ไปไหมก็บอกว่าแล้วแต่เมย์เลยเพราะว่าอยากมาเปิดหูเปิดตาเหมือนกันทีเนี้ยรถเมย์เองก็พาผมไปร้านนั่นแหละ เป็นเหตุการณ์ที่สองแล้วเป็นเหตุการณ์ที่สองคือไปร้านนั้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมด้วยความที่เราอ่ะไม่เคยมาร้านแบบนั้น แล้วก็กินคือตอนแรกก็จะสั่งโค้กเมย์บอกว่าพี่วันคะพี่วันอายุ25นะคะ <laughs> เฮ้ยว้าวขอบคุณมากครับผม ว้าไม่ได้ชุดเข้าป่าไม่มี <laughs> แล้วทีเนี้ยเมย์รถเมย์ก็บอกว่าพี่วันอายุ25แล้วนะคะพี่วันจะมาแบบมานั่งกินมันโค้กมันก็เกินไปสวัสดีคุณแบงค์ครับผมสวัสดีฮะ มานั่งกินโค้กมันไม่ได้นะพี่งั้นลองกินอันนี้ดูไหมก็เริ่มสั่งมาปั๊บ กิน เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมโอ้ขมว่ะเริ่มขมแบบขมมากกินไม่ได้ทีเนี้ยเริ่มมีงานเข้าเป็น part ของแฟนโทรมา เสด็จแม่ที่เรารัก <laughs> เสด็จแม่โทรมาจริงอยู่ไหน ทำไมถึงไปร้านนั้นอ่ะ ทำไมไม่บอกอะฮะ ออกไปคุยข้างนอกจะกลับกี่โมงกลับแล้วโทรหาด้วย ก็ปุ๊บปั๊บเรียบร้อยเสร็จแบบรวดเร็วนะครับก็ช่วงประมาณก็ไม่มีอะไรก็คือคุยกันปกติ ผม24ก็กินโค้กใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับไปก็คือแบบกลับมาก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง แล้วก็บอกว่าไม่ไปแบบนี้จะไม่ไปแล้วนะเพราะว่ารู้แล้วว่าเราไม่ชอบไม่ชอบแต่ว่าเพลงมันมาก ไม่ชอบแต่เพลงมันมากโค้กผสมใช่ไหมอ๋อ แล้ว ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านกลับมาถึงบ้านก็ส่งน้องเรียบร้อยเสร็จสับ ประเด็นต่อมา ยังเคลียร์ไม่จบคนในโทรศัพท์เนี่ยยังไม่จบ พรุ่งนี้ต้องทำงานคือผมทำงาน8 โมงใช่ไหมต้องทำงาน8 โมง ก็เรียกได้ว่า ทำไมถึงต้องไปอะฮะทำไมไม่บอกเราก็อธิบายเหตุผลไปว่าเนี่ยก็ไม่ได้อยากไม่ใช่ไม่บอกก็บอกอยู่ก็เริ่มเข้าสู่ part ของการอธิบายเหตุผลเหตุและผลทีเนี้ยเราก็คือด้วยความที่เราไม่คือใครเป็นแบบผมบ้างไหม ถ้าไม่ผิดผมจะไม่ยอม ถ้าไม่ผิดผมจะไม่ยอมจริงๆเป็นคนที่แบบถ้ากูไม่ผิดกูไม่ยอมจริงๆอ่ะ เราก็อธิบายเหตุผลว่าเนี่ยเธอแบบมันไม่ใช่นะคือเธอเข้าใจผิดแล้วอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด อะไร แค่พูดมันจะตายเหรอ <laughs> เริ่มอาการเริ่มออกเริ่มละเริ่มคำหยาบเริ่มมาเริ่มมีละ เริ่มมีคำหยาบเริ่มละอาการหูเริ่มแบบชาๆหน่อย เริ่มละทีเนี้ยเริ่มเงียบเพราะว่ามึงพูดอะไรไปมึงโดนตัวทุกดอกเริ่มเงียบแล้วก็เริ่มเข้าใจคำว่ามึงต้องยอมแพ้บ้างนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอารูปขึ้นโชว์แป๊บนึงท่านคนนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเอารูปหลอกลวงของเขาขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอารูปหลอกลวงของเขาขึ้นนะฮะ สักครู่ อ่ะเดี๋ยวเอารูปหลอกลวงของผมของเขาขึ้นแล้วกันนะถ้าเขามาดู stream เมื่อไหร่ผมตายแน่ผมบอกเลยคดีผมยิ่งเยอะช่วงนี้อ่ะรูปนี้แป๊บนึง ให้เราจำในรูปแบบรูปนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือเสด็จแม่ผมเองนะครับผมคุณพิมพ์นะฮะคุณพิมพ์เสด็จแม่ผมเองนะครับ มา ต่ออาจจะยังไม่เห็นภาพอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ ไปแบบนี้ไม่ดีถ้าคิดจะรักษาความสัมพันธ์ใช่อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้คือสิ่งที่เราผิดเพราะว่าคือด้วยความที่เราอ่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วมันเป็นครั้งแรกของวันก็คือเราเจอเพื่อนใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า คือเราไม่ได้หนีไปเราบอกอยู่แต่แค่บอกไปถึงไปตอนที่ถึงร้านแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยก็เลยผิด นางก็บอกว่าทีเนี้ยอ่ะจำรูปนี้นะจำรูปนี้ไว้นะไม่ได้มาเผาแพนนะฮะ ยังไม่เห็นอีกเหรอว่า อันนี้เสด็จแม่ผมเองเสด็จแม่ผมเองอันนี้มันหลอกลวงอันนี้ไม่ใช่รูปจริง <laughs> หลอกลวงฮะรูปหลอกลวงหยอกหยอกหยอก ก็นางก็บอกว่าที่หลังอ่ะจะไปคือนางก็แบบโมโหเหมือนนางจะร้องไห้เข้าใจ feel คือนางจะร้องไห้แล้วคือแบบเราก็รู้สึกผิดเริ่มรู้สึกผิดแล้วก็บอกว่า เนี่ยเธอ แล้วเราก็ยังอธิบายเหตุผลเช่นเดิมอยู่นะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็อันนี้อยู่ ก็ยังแบบโทรหาอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วยังไงฮะทำไมไปไม่บอกก็บอกเพื่อนมันก็เขามารับที่บ้านเลยก็ไม่ได้คิดว่าจะมา ทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องเป็นอันนี้แล้วเขาคือใครไม่ใหญ่เลยเนี่ยเรื่องใหญ่โตเลยเนี่ยกลับมาถึงบ้านประมาณตี 1มั้งสิ้นสุดการโทรมาตี 4อ่ะ เหตุผลเดียวฮะแต่จริงๆก็คุยกันแต่เข้าใจนะต้องบอกก่อนว่าทะเลาะกันแต่เข้าใจเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของผมที่ผมไปไหนคือจริงๆผมไปไหนมาไหนผมจะบอกนางเสมอ ทำอะไรผมจะบอกคือไม่ต่อให้จะไม่ทำอะไรผมก็จะบอกอยู่แล้วว่า timing ผมเป็นอะไรยังไงบ้าง timing ของผมเป็นยังไงทำงานกี่โมงเลิกกี่โมงผมมีล็อกตารางอยู่แล้วแล้วก็เรามีหลักฐานเนาะ สลิป <laughs> ไหนบอก 3 ทุ่ม <laughs> คำนี้เลย <laughs> คำเชี่ยแม่งใช่ <laughs> คำนี้เลยจริงๆคำนี้จริงๆผู้หญิงเขาหึงเข้าใจแหละ ทีเนี้ยเราก็บอกว่าเนี่ย ก็จบกันด้วยดีนะฮะวันนี้โทรมาเอก วันนี้ไม่ไปอีกเหรอ <laughs> ยังไม่จบ กูว่าล้อยันลูกบวชนะจริงจริงยันลูกบวชจริงๆคนคนนี้โคตรน่ากลัว <laughs> ไม่ไหวจริงๆใครที่มีแฟนนะผมเน้นเลยนะครับใครที่มีแฟนนะเน้นนะครับว่า ต้องรายงาน <laughs> มีประชดประชัน <laughs> อ่าฮะ ไม่มีโจ๊กกับคาคิเหรอครับ ไม่มีโจ๊กกับคาคิเอาตัวของ ลุงธาตุหนาลุงธาตุ ลุงเถื่อนธาตุลมได้ครับ ไม่คือจบกันได้ดีก็คือแบบก็คุยก็คือเข้าใจกันแต่วันก็จะบอกว่าเนี่ย นางก็บอกว่าไปไหนมาไหนขอบอกต้องบอกต้องรายงานถ้าไปเที่ยวกับผู้หญิงถ้าไปแบบเนี้ยต้องโทรต้องขอผมก็บอกโอ้ผมโอเคผมไม่ซีเรียสก็เลยบอกว่าวันที่4เนี่ยเพื่อนชวนไปงานคือต้องบอกก่อนว่าเพื่อนผมอ่ะ มันจะไปงานงิ้วกันก็วันที่4เนี่ยมันก็บอกว่าวันที่4ไปหาของกินไปเดินเล่นที่งานงิ้วปะเดี๋ยวมารับแล้วก็บอกว่าโอเคได้ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่า นางก็บอกว่ายังคิดจะไปอีกเหรอ โอ้โหแบบ โอ้โห เชี่ย แรงอาฆาตนะจริง แรงอาฆาตมากจริงยังจะคิดจะไปอีกเหรอไม่ก็คือ ไปกับเพื่อนผู้ชายมันก็มีผู้หญิงบ้างแต่มันก็มีผู้ชายไงก็มันมีการนัดในกลุ่มอยู่แล้วไงเข้าใจฟีลป่ะคือบอกก่อนว่า ด้วยความที่ผมอะไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดนานแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่งานเขาจัดแบบไหนด้วยความที่เราอยากเห็นส่วนหนึ่งก็อยากทำคอนเทนต์ด้วยเพราะว่าอย่าลืมไปนะว่าส่วนผมไปผมมาเล่าเรื่องแบบนี้ได้มันก็มีคอนเทนต์เราก็คิดว่าเอ้ยมันก็เป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์นึงที่เรามาเล่าเรื่องเพราะว่าตั้งแต่ผมเรียนจบมาเลยคือผมไม่ได้เที่ยวไหนไม่ได้ไปไหนเลยคือทำงานอย่างเดียวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากออกไปเจออะไรบ้างไปเจอแบบอะไรแปลกๆแปลกๆบ้างก็เล่าให้นางฟังนางก็บอกว่าได้ เดี๋ยวเจอกันที่ร้อยเอ็ดแบบเชี่ย <laughs> น่ากลัวนะจริง น่ากลัวมากนะฮะจริง คือ ผมเก็บไปฝันน่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยผมนอนตอนตีสี่ ผมเก็บไปฝันว่านางเนี่ยมาหาผมที่ร้อยเอ็ด <laughs> มาหาผมที่ร้อยเอ็ดเลยแล้วนางบอกว่าเธอว่างไหมมารับเราที่มันจะมีเขาเรียกว่า รถบขสป่ะผมจำเป๊ะๆไม่ได้นะขออภัยด้วยจริงๆเธอมารับเราที่บขสหน่อย เรามาถึงร้อยเอ็ดละนี่ผมช็อกเลยแบบ what the fuck <laughs> what เชี่ยถามจริงนางก็บอกว่าใช่ มาถึงร้อยเอ็ดแล้วมารับด้วยเดี๋ยวนี้ ไม่ให้เวลาไม่เกิน30นาทีมีการวัดเวลากูด้วยจริงๆ จริงมีการวัดเวลากูด้วยจริงเหลือเชื่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับแล้วจากนั้นก็สะดุ้งตื่นเหงื่อแตกไม่ได้ร้อนนะกลัว <laughs> กลัวโอ้เปียกหมดเลยมือหลังนี่เปียกเลยจริงเหงื่อแตกแบบพึบพับเลยเหมือนคนทำอะไรผิดมาจริงโคตรน่ากลัวโอ้ช็อตเมื่อกี้ช็อตนี้ไม่ควรนะไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆน่ากลัวมาก